ปราจีลูกหั่นผักไว้หรือยังแม่ต้องการเดี๋ยวนี้เลย ไม่เอาเนอะแม่หนูก็กำลังหั่นอยู่เนี่ยโธ่เอ้ยว่าที่นางเอกของมาเชราวลีโปรดักชั่นกำลังนั่งหั่นลูกตำลึงอย่างนั้นเหรอ ไม่ยุติธรรมเลย ไปเปิดประตูทีสิ มีอะไรคะ
เรามาจากสถานีตำรวจดาดันค่ะสารวัตรมาเนส่งเรามาที่นี่ เราต้องการคุยกับลูกสาวของคุณอนิเกต
นี่พวกเขารู้แล้วอย่างนั้นเหรอว่าฉันเป็นคนขโมยเงินไป
ขอโทษนะคะ
เออเขามีลูกสาวสองคนต้องการคุยกับใครคะ
สิทธิโจชี
ปราจี ใครมางั้นเหรอ
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาสองคนค่ะสารวัตรมาเนส่งพวกเขามาหาพี่สิทธิ
เชิญเข้ามาสิเร็ว
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งก่อน
เชิญค่ะ
สวิตาไปชงชาให้พวกเขาหน่อย
ค่ะปราจี
มีอะไรครับ ทำไมพวกคุณถึงอยากเจอสิทธิลูกสาวผม
สวัสดีค่ะฉันอุษาและนี่มีนาสารวัตรมาเนส่งเรามาที่นี่เพื่อคุ้มกันสิทธิโจชีค่ะ
คุ้มกันอย่างนั้นเหรอ ทำไมต้องคุ้มกันสิทธิด้วยล่ะคะ
โอ้มาพอดีเลยสิทธิมาพอดี นี่สิทธิ นี่คุณอุษาและนี่ก็คุณมีนา สารวัตรมาเนส่งพวกเขามาคุ้มกันลูก
สวัสดีค่ะ
เป็นอะไรไปสิทธิ ทำไมต้องส่งตำรวจมาคุ้มกันด้วย
แม่คะหนู
นี่สาวิตาสิทธิเป็นพยานให้กับคดีของไซยังไงล่ะ และรากูวีก็รับผิดชอบต่อการคุ้มกันลูก
ค่ะแม่ ไม่ต้องห่วงนะคะ เราจะอยู่กับสิทธิตลอดเวลา เราต้องแต่งตัวนอกเครื่องแบบจะได้ไม่มีใครรู้ จะไม่มีใครสงสัยค่ะว่าตำรวจคุ้มกันสิทธิอยู่
สิทธิ ลูกเอาชีวิตตัวเองเข้าไปเสี่ยงนะ
คุณคะ สิทธิจะต้องขึ้นให้การเป็นพยานคดีวินกุนทรา เข้ามาจากครอบครัวที่ร่ำรวย พวกเขาจะทำอะไรก็ได้ เพื่อช่วยลูกชายของเขานะคะ
แม่คะทำไมต้องกังวลด้วยสารวัตรมาเนและเจ้าหน้าที่อยู่กับหนูแล้วหนูจะต้องปลอดภัยค่ะ
สาวิตาสิทธิพูดถูกนะพวกกุนทราจะทำอันตรายสิทธิไม่ได้แน่
คุณเชื่อในองค์คเนศไหม
ใช่ทำไมอ่ะ
ฉันยืนอยู่ต่อหน้าพระองค์และขอสั่งให้คุณใส่รองเท้าไปอีกยี่สิบสี่ชั่วโมง ทำได้ไหม
ขอโทษนะสิทธุ ผมสัญญากับคุณว่าจะไม่ถอดรองเท้าออก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่เพื่อ พิสูจน์ข้อกล่าวหาที่ปรักปรำผม ผมต้องผิดคำสัญญา ในที่สุดเขาก็ไปเจอไซจนได้ ปราจียังไม่ติดกับฉัน แต่ฉันทำให้วินติดกับได้ พระองค์ก็ยุติธรรมเหมือนกันนะเนี่ย หวัดดี นิวรูมทูเดย์ใช่ไหมอยากได้ข่าวไหม
ครับครับ
งั้นฟังนะ เป็นข่าวเกี่ยวกับวินกุนทรา
พรรคพวกเรามาถึงแล้ว แต่คุณแน่ใจนะว่าจะทำจริงๆอ่ะ
แฮร์รี่อย่าห่วงเลยนะนี่เป็นสิ่งที่ฉันควรทำนะฉันควรทำมานานแล้วด้วย แต่ต้องขอบใจราชบีในที่สุดฉันก็ได้รู้
ราชบี คุณคิดว่าราชบีห่วงคุณเหรอ ไม่คิดว่านี่มันแปลกๆหรือไงอ่ะ
ฉันรู้มันดูแปลกๆนะพ่อลุงมันบีราชบีทุกคนพยายามช่วยฉันน่ะแต่ฉันกลับไม่ทำอะไรเลย
แล้วแต่คุณนะผมแค่ไม่อยากให้เรื่องมันเลวร้ายอ่ะ
แฮร์รี่บอกฉันหน่อยสิ หลังจากที่เรื่องทุกอย่างมันเกิดขึ้นฉันน่ะ นำความเสื่อมเสียมาสู่ครอบครัวฉันพวกเขาต้องพากันเดือดร้อนก็เพราะว่าฉันฉันถึงต้องมาเยี่ยมไซไงแล้วก็
วินเดี๋ยวเอาอย่างนี้ให้ผมไปเองผมจะคุยกับไซเดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมเธอเองนะไม่ต้องห่วงอ๋ออันนี้
อันนี้ฟังฉันนะไซเนี่ยไม่รู้จักนายเลยฉันรู้จักเธอมาหกเดือนเธอจะไม่คุยกับนายเธอไม่พอใจฉันฉันต้องคุยกับเธอเธอมาหาฉันในคืนวันครบรอบแต่งงานของพ่อฉันแต่ฉันบังคับให้เธอไปอ่ะ
วินฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนะ
ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ไปตายซะ และเลิกตามผมสักทีไซ และฉันคิดว่าเธอคงเจ็บปวดมากเพราะเรื่องนั้นน่ะเธอถึงได้ทำแบบนี้ยังไงล่ะ เธอยังบอกฉันว่าเธอรักฉันและฉันน่ะ จะใช้ความจริงเพื่อทำให้เธอถอนฟ้องคดีนี้ ลองคิดดูนะถ้าเธอถอนฟ้องทุกอย่างน่ะจะต้องเรียบร้อยปัญหาทั้งหมดก็จะจบลงไป นายเข้าใจไหม ได้โปรดให้ฉันไป
เฮ้ยพระแม่คุ้มครองเขาด้วย
ดีที่เราเจอกันที่นี่สารวัตรมาเนที่จริงหนูอยากจะให้คุณ นี่ค่ะ หนูอยากให้สิ่งนี้กับคุณ หนูเจอโน้ตนี่ในห้องพักของไซค่ะ
พวกกุนทราเนี่ยเขายิงจองหองกับความร่ำรวยของพวกเขาคอยดูนะโน้ตนี่จะทำให้เห็นพวกเขาอีกด้านหนึ่ง ขอโทษนะครับเออแผนกคนไข้ถูกไฟไหม้ไปทางไหนครับ อันนี้ อ่าคุณลุงครับแผนกคนไข้ถูกไฟไหม้ไปทางไหนครับ อ๋อขอบคุณครับแฮร์รี่ฟังนะฉันคงใช้เวลาไม่นานน่ะเข้าใจไหม เดี๋ยวฉันมาเออมีอะไรครับ เออ ตบหน้าผมทำไมอ่ะคุณเป็นใครทำไมเนี่ยเหรอเพราะว่าฉันเป็นพ่อของไซ แกทำลายชีวิตลูกสาวฉันผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะลูกสาวฉันต้องต่อสู้กับความตายในนั้นฉันจะไม่ยกโทษให้กับแกคือฉันจะฆ่าแก ฉันจะฆ่าแกลูกสาวคุณโกหก
นี่ฟังนะโอ๊ย
อย่ามายุ่งฟังนี่อย่ามายุ่ง
โอ๊ยนี่ฟังก่อนสิฟังก่อนนี่โอ๊ย
นี่ปล่อยไปก่อนนี่ นี่
นี่นี่ฟังนะโอ๊ยผมเปล่านะฟังก่อนสิฟังก่อนนี่โอ๊ย
ฉันจะฆ่าแก แกทำลายชีวิตลูกสาวฉัน นี่ทำลายชีวิตฉันด้วยปล่อยหยุดปล่อยสิ มัน มัน มันนั่นแหละที่นี่โรงพยาบาลนะไม่ใช่สังเวียนต่อสู้ คือว่าผมเขาตบหน้าผมอะ แล้วคุณกล้าดียังไงถึงมาที่นี่ คุณจะมาข่มขู่ไซใช่ไหมคุณบังคับพวกเขาให้ถอนฟ้องใช่ไหมเชื่อผมสิครับผมไม่ได้มาขู่เธอนะคือผมแล้วมาทำไม เพราะงี้นี่เองเพราะงี้คุณถึงมาที่นี่